สวัสดีครับ จุงอาเชนครับ
สวัสดีครับ ดัง ณัฎฐ์ฐชัยนะครับ
Safe House Reality Live Show ของหนุ่ม GMMTV ซีซั่นนี้กลับมาแล้วพร้อมความสนุก
กับทีม Best Bro Secret นะครับ อุ้ย
ใคร
จะเป็นใครนะ
นะ คนนี้เปล่านะ
ไลฟ์สดตลอด เจ็ด วันนะครับ
เจอกันครับ ไม่เคยครับ
เพราะว่าก็เป็นเด็กใหม่ทั้งคู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่วันที่แบบเขาส่งข้อความมาว่าผมจะเข้า Safe House ผมตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าไม่เคยเข้าแบบ Reality Show แบบนี้มาก่อนครับ ก็ตื่นเต้นมาก เตรียมตัวยังไงบ้างเหรอครับ คือมันก็มีแอบมีทำการบ้านบ้างก็คือกลับไปดูซีซั่นเก่าๆว่าเขาทำอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
นอกเหนือจากนั้นก็เราก็มีการได้ถามคนที่เข้า Safe House มาก่อนแล้ว
อ่าใช่ใช่ก็มีแบบเจเจเจอะไรอย่างเงี้ยครั่บบอกว่าให้เป็นตัวเองไปเลย
อ่าอย่างเช่นพวก ใช ใช่ครับผม
ใช่ให้แบบให้เป็นตัวเองให้มากที่สุด แล้วก็อยากทำอะไรก็ทำเลย ไม่กลัวนะครับ พี่ๆเขาทุกคนก็ดูน่ารักกันทุกคนอะอย่างแบบ
อืมใช่
ใครบ้างอะพี่มิกพี่เอิร์ธพี่ออฟพี่กันดูดูหน้าพี่กันดิหวานขนาดนั้นจะกลัวได้ยังไงอะใช่ปะ
พี่กัน <laughs> ใช่พี่ๆก็ดูน่ารักกันหมดเลยครับไม่น่ากลัวสักคนเนาะ
ใช่ใช่ ไปต่างจังหวัดก็คือ
โอ้ใช่ครับ
อยู่นอนห้องเดียวกันแบบไปไหนไปไหนก็คือไปด้วยกันเพราะว่าแบบมีเข้าแบบด้วยกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่ผมอยากเล่นมากๆตั้งแต่แบบดูซีซั่นหนึ่งซีซั่นสองนะคือเล่นซ่อนแอบ
ซ่อนแอบ
ใช่รู้สึกว่าซ่อนแอบน่าจะสนุกมากๆเพราะว่าเหมือนเนี่ยคือโตแล้วใช่ป่ะคือมันไม่มีแบบ moment ที่เราจะกลับไปเล่นแบบซ่อนแอบกันเพื่อนๆได้แล้วอะแล้วแบบพอผมเห็นแบบพี่ๆเขาเล่นซ่อนแอบกันก็เหมือนแบบอยากเล่นบ้างใช่แล้วมันน่าจะน่าจะสนุกถ้าแบบเราได้เข้าแบบบ้านใหญ่ๆอะเนาะใช่ป่ะ
อืม ใช่ อืม อย่างผมผมก็อยากเล่นพวกแบบด้านกีฬาครับแบบอ่ากีฬาในน้ำก็ได้หรือว่าพวกเตะบอล
เอ้ยเตะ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 ไปเตะบอลในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอ่อว่ายน้ำอะไรนะถ้าเกิดมีแบบสนามบอลนิดนึง
อ๋อเอาโกมาตั้งไว้อย่างนั้นเออเดี๋ยวถ้าเล่นในบ้านเนี้ยน่าจะพักทีวีพังอยู่นะ
เออ อ่ะสำหรับดังนะครับผมให้คะแนนสิบเต็มสิบเลยการเก็บความลับเนี่ย Best Bro Secret ผมได้ใครผมก็จะดูแลเขาเนียนๆไม่ให้เขารู้แต่ว่า
อื ม
คอยแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ
เอ๊ได้
อื ม
ผมเป็นคนเก็บความลับเก่งครับแต่ผมอาจจะไม่เนียน <laughs> เอาผมอาจจะไม่ค่อยเนียนคนดูน่าจะน่าจะรู้ว่าผม <laughs> ดูแลใครอยู่
อืม
ยังไม่รู้จริงๆนะเพราะว่าตอนนี้ผมอะยังไม่ได้แบบรู้จักกันจริงๆจังๆอะผมว่าถ้าเราได้แบบดูแลเขาได้มีโอกาสได้แบบเข้าไปใน Safe House เราต้องดูว่าคนนั้นคนที่มาเป็น best bro secret ของเราอะเป็นคนยังไงถ้าเป็นคนน่ารักน่ารักหน่อยก็ก็อาจจะแกล้งบ้าง
ใช่ อย่างเช่นใครครับน่ารักน่ารัก
ฮะ รอดูตามดู
เออ <laughs> เอาจริงๆก็เหมือนจุงเลยครับเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้รู้จักใครมากครับเท่าที่รู้นะก็คือแบบนีโอหลุยอะไรเงี้ยสองคนนี้ก็น่าจะดูแลแบบแกล้งๆแหละส่วนใหญ่ใช่แต่ถ้าเกิดแบบเป็นพวกรุ่นพี่ก็อาจจะมองเราเป็นแบบน้องเล็กหรือเปล่านะ
เออ อืม อืม อืมน้องเล็กอะไรทุกคนอายุเท่ากันหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยมีแค่มีแค่ใครอ่ะ
เออ พี่ออฟพี่กัน
อ๋อมีแค่พี่ออฟพี่กันใช่ใช่เป็นแบบพี่ใหญ่
พี่มิกพี่เอิร์ธวะ
ใช่เป็นพี่ใหญ่
อืมใช่
ใช่ที่เหลือก็อายุเท่าๆกันนะ
เท่าๆกันก็คงแกล้งกันแหละครับ
นี่ว่าหลุยอะอ๋ออ๋อแล้วก็อีกคนนึงคือพี่ซีหรือนี่ผมรู้สึกว่าพี่ซีกับหลุยอะก็คือแบบมีความเรียบร้อยมีน่าจะแบบเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีใช่
อืม
แล้วก็อย่างเช่นเมื่อกี้ที่แบบกินกินข้าวใช่ไหมก็คือแบบผมสำลักน้ำพี่ซีแบบเขาก็แบบแบบ
อืมอืม
ยื่นกระดาษทิชชู่ให้ผมเลยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นพี่ซีที่สุดแล้วผมว่านะ
สำหรับผมผมว่าไอ้คนที่จุงบอกไปอ่ะเขาก็แบบดูแลนะแต่ก็ต้องมีแกล้งบ้างแหละนิดนึงนิดนิดหน่อยหน่อยๆแต่ว่าแบบส่วนใหญ่ก็อาจจะดูแล
อืม อืม จริงๆไม่แน่เลยนะคือสิบคนที่แบบไปโอ้โหแบบเดาไม่ออกจริงๆว่าแบบมันจะเป็นยังไงฮะสายปั่น
อืม เราเราเรามีคนเดียวในใจใช่ไหมอ่ะพูดพร้อมกันนะ
นะ พูดพร้อมกันปะล่ะ หนึ่งสองสามเนียว
นีโอนะครับ
นี่ว่าผมว่าเนียวน่าจะแบบสายปั่นแบบปั่นปั่นแบบจริงๆตัวจริงเลยเพราะว่าแบบเท่าที่ผมดูแบบซีซั่นหนึ่งอย่างเงี้ยก็แบบเขาเป็นแบบสายฮาสาย entertain ขายสายตลกอะไรเงี้ย
ได้เขาแบบตัวท็อปเลยอ่ะตัวท็อปเลยนะ
ใช่ใช่ ถ้าได้เขาเป็น best bro secret ก็น่าจะสนุกก็สำหรับคนที่จะมาเป็น best bro ของผมนะครับจะบอกว่าผมสัญญาว่าผมจะดูแลเขาอย่างดีครับ
เบสโบของผมนะครับผมก็จะดูแลให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็อย่าโกรธกันเลยนะครับ
<laughs> นี่มึงจะดูนี่มึงจะดูแลเขาใช่ไหม
ขอร้อง จะดูแลเขาสิครับ
<laughs> ทำไมเขาจะโกรธ
ไม่รู้สิต้องรอติดตามว่าผมจะดูแลหรือว่าอาจจะมีแบบแกล้งเขานิดนึงหรือเปล่าดูก่อนดูก่อนว่าได้ใคร
ขอเงินก็ได้ครับช่วงนี้ขาดขาดอยู่
<laughs> ถ้าต้องเป็นสิ่งของ
ถ้าเป็นสิ่งของก็จริงๆเสื้อผ้าก็ได้กระเป๋าก็ได้หมวกก็ได้เสื้อยืดก็ได้ครับ
อืมก็พวกเสื้อผ้าหรือว่าแบบพวก gadget แบบ accessory โทรศัพท์อะไรเงี้ยฝากติดตาม
อ๋อ
Safe House บ้านลับจับร้ายซีซั่นสาม Best Bro Secret ด้วยนะครับ
มาส่องกันทั้งวันทั้งคืนทั้งบ้านทั้งห้าคู่ตลอดเจ็ดวัน
ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ของ จี เอ็ม เอ็มทีวีนะครับ
จี เอ็มทีวี เริ่ม ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ หกโมงเย็น
แล้วเจอกันครับ bro.
แล้วเจอกันครับ bro
ใครจะเป็น Best Bro Secret ของใคร ติดตามได้ใน Safe House บ้านลับลับจับไลฟ์ซีซั่นสาม Best Bro Secret เริ่มไลฟ์ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ทาง Facebook และ YouTube GMMTV